8 มกราคม 2567 วันดีเดย์เดินหน้าบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ทั้งโรงพยาบาลรัฐ เอกชน และคลินิกที่เข้าร่วมโครงการ โครงการนี้เป็นการอัพสิทธิ์บัตรทองให้พรีเมียมมากขึ้น จากแต่เดิมใช้บัตรประชาชนใบเดียวยื่นขอรับบริการที่สถานบริการตามสิทธิ์ แต่โครงการนี้ในอนาคตเมื่อสามารถทำระบบข้อมูลได้ตามที่ตั้งเป้าหมาย ครอบคลุมทั่วประเทศ เราจะสามารถเข้าโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้ที่เข้าร่วมโครงการ หรือแม้แต่ในระยะแรกที่มีจังหวัดนำร่องได้แก่ร้อยเอ็ด แพร่ เพชรบุรี และนราธิวาส ก็สามารถใช้บริการระหว่างจังหวัดได้ โดยไม่ต้องสำรองค่าใช้จ่าย สิทธิประโยชน์จากโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน มีหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามาจากสิทธิเดิม คือเพิ่มความสะดวกสบาย ช่วยลดเวลาอยู่โรงพยาบาลให้น้อยลง เพราะผู้ป่วยสามารถนัดหมายเวลาเข้ารับการรักษา เหมือนระบบจองคิวทำใบขับขี่ จึงทำให้เราไม่ต้องไปจับบัตรคิวแต่เช้าแล้วรอเข้ารับบริการ ซึ่งบางคนอาจต้องใช้เวลาเป็นวัน กรณีที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องเจาะเลือด ตรวจแลบผู้ป่วยก็สามารถให้แพทย์สั่งตรวจผ่านแอปพลิเคชัน แล้วผู้ป่วยสามารถเลือกรับบริการตรวจที่แลบเอกชนหรือโรงพยาบาลที่ตนสะดวก แล้วผลตรวจก็จะแสดงไปยังหมอเจ้าของไข้ทันที หากคุณหมอสั่งยาก็สามารถเลือกรับได้ที่บ้านที่ร้านยาหรือรอรับที่โรงพยาบาลได้ตามความสมัครใจ ซึ่งหากรับทางไปรษณีย์เภสัชกรก็จะวิดีโอคอลหาผู้ป่วย เพื่อให้คำแนะนำเรื่องการใช้ยาให้ถูกต้อง นอกจากนี้ผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์บัตรทองยังสามารถเข้ารับบริการได้ที่คลินิก หรือโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการโดยไม่ต้องสำรองจ่าย หมายรวมไปถึงการขอรับบริการในคลินิกทันตกรรม กายภาพบำบัด และคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ประชาชนก็สามารถเข้ารับบริการโดยใช้สิทธิ์บัตรทองเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งการรักษาแบบประคับประคองของผู้ป่วยระยะสุดท้ายผู้ป่วยก็สามารถเลือกรักษาที่บ้านได้ เพราะแพทย์และผู้ป่วยสามารถพบกันได้ผ่านทางระบบวิดีโอคอล ขณะที่ผู้ป่วยที่อยู่ต่างอำเภอก็สามารถพบแพทย์เฉพาะทางของโรงพยาบาลจังหวัดได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางและประหยัดงบประมาณด้วย นายแพทย์ธนากรจิรชวาลา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดกล่าวว่าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดและสถานบริการเครือข่ายด้านการรักษาพยาบาล มีความพร้อมในการให้บริการ ซึ่งขณะนี้ได้เชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยผ่านระบบฐานข้อมูลไว้พร้อมแล้ว และประชาชนสามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมเพื่อยืนยันตัวตน กรอกข้อมูลเข้าร่วมโครงการได้ด้วยตัวเอง หากไม่สะดวกก็สามารถยืนยันตัวตนได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง
คือเดิมระบบบัตรทองก็คือถ้าคนไข้ที่ไม่ได้อยู่ในเขตบริการนะครับ ก็จะต้องไปขอใบส่งตัวจากต้นสังกัดเพื่อเข้ามารับการรักษา เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็คือคนไข้มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว สามารถที่จะลงนัดล่วงหน้าได้นะครับแล้วก็พอเข้ามาตรวจเนี่ยก็คือสามารถจะพบแพทย์โดยการยืนยันตัวตนแพทย์ก็จะสามารถรู้ประวัติการรักษาทั้งหมดของคนไข้ได้เลย ว่าคนไข้คนนี้มีประวัติเป็นอะไรมาได้รับยาอะไรอยู่บ้าง รวมทั้งถ้าตรวจเสร็จแล้วคนไข้สามารถขอใบรับรองแพทย์ซึ่งเป็นใบรับรองแพทย์ดิจิทัลซึ่งจะเข้าไปอยู่ในแอปหมอพร้อมอยู่ในมือถือของคนไข้ได้เลยสำหรับประชาชนตอนนี้ก็แค่เตรียมโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็โหลดแอปหมอพร้อมเข้ามานะครับส่วนในเรื่องของการยืนยันตัวตนการลงทะเบียนสิทธิ์ก็คือถ้าใครสามารถลงทะเบียนได้ก็ลงทะเบียนเข้าไปนะครับก็สามารถจะรู้ข้อมูลสุขภาพของตัวเองผ่านแอปหมอพร้อมได้ครับ
เดือนเมษายน 2567 ซึ่งเป็นระยะที่ 2 ของโครงการ โครงการนี้จะช่วยลดขั้นตอนการขอใบส่งตัวผู้ป่วย ซึ่งแต่เดิมหากผู้ป่วยต้องไปรักษาตัวข้ามเขตโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ จะต้องไปขอใบส่งตัวเพื่อจะได้ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษา แต่ความเป็นจริงแล้วใบส่งตัวมีความจำเป็นมาก เพราะใบส่งตัวจะระบุข้อมูลผู้ป่วย อาทิยาที่ใช้ ยาที่แพ้ การรักษาที่ผ่านมา เพื่อให้แพทย์ที่ให้การรักษาต่อมีข้อมูลในการวินิจฉัยรักษาต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อข้อมูลเหล่านี้ของผู้ป่วยถูกเก็บไว้ในระบบที่เชื่อมโยงถึงกัน ขั้นตอนการขอใบส่งตัวก็จะถูกตัดออกไป เพิ่มความสะดวกสบายแก่ประชาชนผู้ใช้บริการได้เป็นอย่างดี ศูนย์ปฏิบัติการสื่อดิจิทัล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 รายงาน